สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามามาค่ะ มากินตำซั่วนำกันวันนี้ตำเองค่ะพี่น้องค่ะตำซั่วตำกินเองเลยวันนี้ มีแคบหมูมาแกมนำเด้อจ้าก็ใส่ผักกาดดองนะคะ ทุกคน ผักกาดดองผักเอ่อสมภาคะละโอ้ย <laughs> อยากหัวไปเลาะซื้ออันส้มตำร้านใดกับปิดมื้อนี้โอ้ยตายแล้ว ก็เลยตำเองซะเลยทุกคนค่ะ มาจ้ากินด้วยกันนะคะ อืมอืมหนุ่มเส้นข้าวปุ้นคือเก่าเฮานี่อืมอืมอ่ะฮึบอืมสายกินเส้นดอกไม้กินได้ค่ะทุกคน งามงามอืมหอมมากไข่เขา ผักขะแยงนา อืม